Good morning. How are you? I'm fine, thank you. Sit down, please. Okay. เอาละค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันในตอนเช้าเลย ซึ่งอากาศเป็นยังไงบ้าง หนาวไหม ไหนใครหนาวบ้าง อ่า ถ้าหนาวเราก็ต้องเอาเสื้ออะไรมาคะลูก เสื้อกันหนาวใส่ให้ร่างกายทำไมคะ อบอุ่นนะคะ ให้ร่างกายอบอุ่น แล้วก็ดื่มน้ำสะอาดมากๆ แล้วก็พักผ่อนให้ อ่า ให้เพียงพอออกกำลังกายให้เหมาะสมด้วยนะคะ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยทำไมคะลูก เด็กๆเนี่ยแข็งแรงอยู่นะคะ แต่ว่าการที่เราไม่เป็นอะไรคะ ไม่ไม่สบาย การที่เราจะไม่เป็นโรคหรือไม่สบายเนี่ยเป็นการที่ดีที่สุดนะคะ แต่สำหรับทำไมคะ คนสูงอายุเนี่ยส่วนมากจะทำไมคะ ร่างกายไม่ค่อยไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ก็จะไม่สบายง่ายนะคะ เด็กๆจะแข็งแรงกว่านะคะ ช่วงนี้ก็ทำไมคะ ให้เด็กๆเนี่ยรักษาสุขภาพ แล้วอย่านอนดึกเกินไปนะคะ ออกกำลังกายพอดีนะคะ จะได้ทำไมคะ ไม่เป็นไข้ไม่เป็นหวัด นะคะ ถ้าไอหรือจามก็ให้ทำไมด้วยคะ ปิดปาก หรือปิดจมูก เวลาถ้าเราจะทำไมคะ เราจะสั่งน้ำมูกเราก็ปิดปาก หรือว่าปิดจมูกด้วย อย่าไปทำไมคะลูก ไอไอลดหน้าเพื่อนไม่เอานะคะ ถ้าลดหน้าเพื่อนเพื่อนก็จะทำไมคะลูก เพื่อนก็จะติดหวัดจากเราไปด้วยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เราไปดูที่สไลด์ว่าเราจะเรียนกันในเรื่องของอะไรนะคะ ดูที่สไลด์เลยค่ะ หนูยัง ที่เราจะเรียนกันในเรื่องของอะไรเอ่ย รู้ไหม ดูภาพสิ ดูภาพนี้ก่อนเป็นยังไงบ้าง คิดว่าภาพนี้อากาศเป็นยังไง หนาว ทำไมเราถึงรู้ว่าเขาหนาวล่ะ อ๋อ ใส่เสื้อกันหนาวแล้วยังทำไมอีก ก่อไฟอีกแสดงว่าอันนี้เขาไปไหนกันเนี่ย เขาอยู่บ้านหรือว่าเขาไปเที่ยว อ่า เขาอาจจะไปเที่ยวกันนะคะ เอาภาพนี้ล่ะ ภาพนี้เป็นยังไง ฝนตกอีกนะคะฝนตกออกไปเล่นน้ำฝนได้ไหม ไม่ได้เมื่อก่อนเมื่อก่อนสมัยที่คุณครูเป็นเด็กเนี่ยไปเล่นได้เพราะว่าทำไมคะ สภาพอากาศข้างบนเนี่ยมันยังดีอยู่มันยังไม่มีมลมลภาวะที่เป็นพิษมันไม่มีฟันฟันที่มันทำไมคะอันตรายขึ้นไปในอากาศ น้ำฝนก็ยังสามารถทำไมได้คะดื่มได้โดยที่ไม่ต้องต้ม นะคะแต่สมัยนี้ไม่แน่ใจว่าน้ำฝนยังจะดื่มได้โดยที่ไม่ต้องต้มหรือเปล่านะคะเพราะว่าทำไมคะ บนชั้นบรรยากาศเนี่ยมันมีสารพิษเยอะ นะคะเพราะฉะนั้นถ้าบางบ้านที่รอน้ำฝนไว้สำหรับดื่มก็ควรจะทำไมก่อนคะ ต้มก่อนต้มก่อนนะคะหรือกรองก่อนก็ได้นะคะอ้าวดูภาพนี้ ภาพนี้คิดว่ามันเป็นหน้าอะไรเอ่ย อ่าหน้าร้อนคนก็เลยไปเที่ยว ทะเลกันถ้าหน้าหนาวคนไปเที่ยวอะไร หน้าหนาวคนไปเที่ยวอะไร หน้าหนาวคนจะไปเที่ยวอะไร ภูเขาหรือไปเที่ยวดอยกันใช่ไหมคะไปเที่ยวทางภาคเหนือนะคะแต่หน้าร้อนๆเขาก็จะมาเที่ยวทางที่มีชายทะเลอ้าววันนี้เราจะเรียนกันเกี่ยวกับว่า season ว่าตามครูค่ะ seasons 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 อ่า season ก็คือฤดูกาลต่างๆอ่าแล้วถ้าฤดูในประเทศไทยเอาในประเทศไทยนะหนูคิดว่ามีกี่ฤดู เออ อ่ะใครว่ามีสอง ใครว่ามีสามใครว่ามีสี่ อ่ะคนที่ว่ามีสองมีฤดูอะไรบ้าง ฤดูฝนกับฤดู อ่าบางคนบอกว่าฤดูฝนกับฤดูหนาวบางคนบอกฤดูฝนกับฤดูร้อนอ่ะคนที่บอกว่ามีสามฤดูมีฤดูอะไรบ้างคะ ฤดูฝน ฤดูร้อน ฤดูหนาวอ้าวคนที่ว่ามีสี่ฤดูมีฤดูอะไรอีกคะลูก เมื่อกี้มีคนยกว่าสี่ฤดูฤดูอะไรมั่ง ฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาว แล้วฤดูอะไรอีกลูก ฤดูผสม <laughs> อ้าวมีบางทีทำไมคะเห็นไหมคราวที่แล้วหรือว่าปีก่อนเนี่ยวันเดียวมันมีทั้งอะไรคะลูกฝนตกแดดออกแล้วบางช่วงก็หนาวใช่ไหม อ่าเราเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในประเทศไทยเราเนี่ยมีกี่ฤดูกาลนะคะเอาล่ะอ่าออกเสียงตามคุยครั้งค่ะ Seasons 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 อ่าต่อไปเลยนะ What day What day is today อ่าวันนี้เป็นวันอะไรเอ่ย Thursday No Wednesday อ่า Wednesday Can you spell Wednesday Yes spell it.
อ่า W E D N E S D A Y ตื่นนอนหรือยัง ไหนใครตื่นแล้วยกมือหน่อย ใครยังง่วงอยู่ ใครยังนอน เมื่อคืนใครยังนอนแล้วโอ้โหฝันหวานเลย ไม่อยากตื่นตอนเช้าเลยมีไหม อากาศกำลังสบายไม่อยากลุกเลย ต้องตื่นได้แล้วนะ อ่ะ Today is Wednesday. Today is Wednesday. Thursday เมื่อไหร่ Thursday พรุ่งนี้ อ่า วันนี้ Wednesday ต่อไปค่ะ อ่ะ Let's sing together. Let's sing together. เรามาร้องเพลงกันเถอะไปกับเพลงนี้ค่ะลูก
Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too.
ต่อเลยนะคะ Let's play game เรามาเล่นเกมกันเถอะอ่าไปกับอันนี้ค่ะ คุณครูถามว่าอะไรเอ่ย ใครยังจำได้ What อะไร What animal do you like? What animal do you like? คุณชอบ สัตว์อะไร เอ่ยอ่าเดี๋ยวคุณครูจะเรียกทีละคน What animals do you like? เวลาตอบถาม you ตอบ No ถาม you ตอบ I เอาใหม่ค่ะ ถาม you ตอบ อ่าก็ถามว่าคุณชอบอะไร เวลาตอบก็ต้องฉันชอบใช่ไหมคะ คุณชอบอะไร ฉันชอบอ่าคุณชอบสัตว์อะไร ฉันชอบแมว